สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บูอยู่ฝั่งเสรีไทย 95 นะครับ หรือว่าบริษัทเพชรยนต์สาขา 2 ของเรานี่เอง วันนี้เราเอาตัวหายากสีหายากตัว Vios 1.5 mid คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ ราคา 359,000 บาท ปี 2019 นะครับ ผ่อนเพียง 6,100 บาทเท่านั้น ใครที่กำลังมองหารถคันแรก หรือรถที่เหยียบสนุกประหยัดน้ำมัน ต้องรีบมาดูเส้นสายของคันนี้บอกเลยว่าดูจบสามารถตัดสินใจได้เลยครับ ออปชั่น Vios เจ้าคันนี้มาครบให้แล้วนะครับสำหรับไฟหน้าเป็นไฟ Full LED นะครับ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย ไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับ เป็นสีหายากมากๆ ตัวยางตัวนี้เป็นล้อยางแม็ก 2023 นะครับ แม็กเดิมจากตัว Toyota นะคะ เป็นสีเงิน สีสวยมากๆ กระจกด้านข้างมาเป็นตัวไฟฟ้าเรียบร้อยนะ ไฟเลี้ยวมาให้แล้วด้วยนะครับ เราไปดูเส้นสายของเขากันว่าสำหรับด้านในโครงสร้างของคันนี้จะเป็นยังไง เรามาเริ่มกันที่โครงสร้างทางด้านซ้ายสำหรับผู้โดยสารทางด้านหน้ากันนะครับ เราลองสังเกตทุกคลิปทุกคันเลยนะสำหรับตัวน็อตต่างๆของเจ้า Vios คันนี้ หรือไม่ก็เป็นรถมือสองนะ ใครที่กำลังดูบอกเลยว่าลองสังเกตตัวน็อต ลองสังเกตเส้นสายตัวยึดต่างๆนะครับ ตัวนี้ยังเป็นตัวเดิมนะ สีลอกล่อนด้านข้างไม่มีนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ บอกเช็คลมยางทางด้านหลังก็มีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ ตัวสีอันนี้เราจะไม่พ่นทับนะ ตัวน็อต ตัวสีจะเป็นสีชุบแท้จากโรงงานนะครับ ไปเราไปดูสำหรับโครงสร้างทางฝั่งผู้โดยสารกันต่อนะครับ โครงสร้างแท้เดิมต้องเหมือนกันทุกจุดนะครับ เราดูสำหรับตัวนี้เห็นเลยว่าสียังแบบฉ่ำๆอยู่เลยนะครับ เราไม่พ่นทับนะ เราไม่มีปรับแต่งเพิ่มเติมน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีไขเปลี่ยนแน่นอนนะครับ เราดูกันไปเรื่อยๆสำหรับเส้นสายของ Vios คันนี้ ไปดูสำหรับตัวด้านหลังกันบ้างครับ ตัวด้านหลังนี่จะเป็นโครงสร้างแท้เดิม เป็นไฟLED นะครับ ไฟระบบไฟทุกอย่างชัดเจน ชัดแจ๋ว มีกล้องมองหลังมาให้แล้วสำหรับตัวฟังก์ชันนี้นะครับ สำหรับการเปิดไฟ ไม่ใช่การเปิดขอโทษครับ การเปิดฝาหลังจะใช้เป็นกุญแจอยู่นะ แต่การเปิดปิดเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ที่ตัวกุญแจเรียบร้อย ดูสัมภาระที่ใส่ด้านหลังกันบ้าง พรมสักหลาดต่างๆ เห็นเลยว่ายังใหม่อยู่เลยนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ เราไปดูกันว่าเขามียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับสำหรับยางอะไหล่ของตัวนี้จะเป็นตัวล้อกระทะ เครื่องมือต่างๆมีมาให้ครบนะครับ โครงสร้างทางด้านซ้ายทั้งหมดนะครับ สีจะเป็นสีด้านนะครับ น้องเคยบอกเลยว่า สีด้านในกับด้านนอกจะคนละสีกันนะ ด้านนอกจะเป็นสีเงาฉ่ำแต่ด้านในจะต้องเป็นสีด้าน ถ้าเกิดว่ารถคันไหนด้านในเป็นสีแบบไม่แท้เดิมเนี่ย ลองสังเกตกันได้ง่าย ๆเลยนะครับ แต่สำหรับใครที่เป็นผู้หญิงไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ ถ้ารถดับหรืออะไร เราต้องมานั่งไขหรือมานั่งแบบเปลี่ยนล้อเรามีบริการ รถสไลด์ให้ตลอด 1 ปีเต็มนะครับ เรียกได้ไม่จำกัดครั้งนะครับ แต่ขอให้อยู่ภายในกรุงเทพนะครับเรามาดูโครงสร้างทาง ที่เปิดด้านหลังกันบ้างน็อตต่างๆนะครับ เห็นได้เลยว่าไม่มีรอยบิ่นนะ ไม่มีรอยแบบสีด่างพร้อยนะครับ ตัวยางต่างๆนะ เราไปดูกันแสงด้านหลังก็ไม่มีรอยฉีกขาดเช่นกันนะครับ แท้เดิมจากโรงงานสีแบบบอกเลยว่าสีสวยมากๆนะ โคมไฟ ทั้งคู่โคมไฟคู่หลังนะครับ ซ้ายขวาไม่มีแตกร้าวไม่มีรอยขีดข่วนนะ ยังสีแบบระบบไฟยังแบบ ฉ่ำๆแน่นอน คือเอาออกไปแบบคุณพี่ขับได้แบบสบายใจนะครับ เราไปดูโครงสร้างทางด้านขวากันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ โครงสร้างเราดูกันเลยว่า สีเนี่ยเราดูซูมกันดูชัดๆนะครับ สีไม่มีรอยนูนรอยแต้มนะครับ เป็นสีชุบของแท้ของเดิมจากโรงงานแน่นอน รอยยึดต่างๆ เช่นกันครับ รอยน็อตนะครับ สำหรับอันนี้เป็นผู้โดยสารทางด้านหลังนะครับ เราไปดู ฝั่งคนขับกันบ้างว่ามีออปชันอะไรให้คุณพี่ดูกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ฝั่งประตูนะครับ ฝั่งประตูนี้จะเป็นตัว พลาสติกนะไม่เป็นหุ้มหนังนะครับสำหรับตัวนี้ตัดมาด้วยสี rose gold คุณพี่ดูสี rose gold ไม่มีด่างพร้อยนะครับ สีแบบไม่มีด่างเลยนะครับ ตัวกระจกจะเป็นออโต้ฝั่งคนขับ ด้านหน้าเนาะอันนี้จะเป็นตัวเปิดปิดล็อกนะครับ ซูมกันดูชัดๆว่าไม่มีสีกลับไม่มีสีด่างพร้อยแน่นอน เรามาดูโครงสร้างทางด้านประตูกันบ้างครับ เช่นกันครับ โครงสร้างต่างๆ สีชุบแท้เดิมจากโรงงานไม่มีพ่นทับ ถ้าเกิดว่ามีรอยพ่นทับ สีจะเป็นขั้นนะคะ เป็นขั้นบันไดต่างกันแน่นอน สำหรับด้านข้าง จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะมีรอยเยอะที่สุด แต่อันนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ เราไปดูทางด้านในกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมิดนะ เป็นตัวรองท็อป เราดูเบาะ เบาะไม่ฉีกขาดนะคะ เป็นเบาะแท้เดิม โอบกระชับ โอบกระชับ การนั่งได้ดีเลยนะครับ ไปเรามาดูสำหรับหน้าจอกันบ้างหน้าจอตัวนี้จะยังเป็นตัวอนาล็อกนะครับสตาร์ทรถให้ฟังกันเลยเสียงเนี่ยเราลองมาฟังกันนะครับ เสียงนี่คือสตาร์ทแบบสบายๆนุ่มๆตึบๆเลยนะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งไป 150,000 โลถ้าคิดคำนวณแล้วกับตัวปี 2019 นี่ถือว่าวิ่งไปไม่เยอะนะครับบอกเกณฑ์ความร้อนน้ำมันการวิ่งอัตราความเร็วมีมาให้หมดบอกนาฬิกาแล้วก็ตัวเกียร์ด้วยนะครับสำหรับคันนี้อันนี้หน้าจอวิทยุจะเป็นตัวหน้าจอดิจิตอลเรียบร้อยนะครับเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับเรามา test กันหน้าจอสัมผัสได้ดีเลยวิ่งไวตามมือที่เราสัมผัสนะครับตัวแอร์อันนี้จะเป็นตัวออโต้เรียบร้อยนะครับตัวพัดลมหมุนปรับได้นะครับอันนี้จะเป็นจุกชาร์จนะครับสามารถเอาถอดแล้วก็เอาจุกสายชาร์จ USB น่ะมาเสียบสายเสียบเข้าได้เลยนะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับอันนี้จะเป็นเบรกมือธรรมดาเนาะสำหรับการวางแก้วจะมีฝั่งผู้ขับ คนขับนะครับ1จุดเนาะแล้วก็สามารถวางขวดเล็กๆน้อยๆได้นะครับทางด้านขวามีการเปิดปิดออโต้ของกระจกไฟฟ้าแล้วก็กันลื่นนะครับ สำหรับภายในก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูสำหรับด้านหลังผู้โดยสารกันบ้างว่าภายในจะเป็นยังไงนะครับ เช่นกันครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังเหมือนกันสีดำนะครับสียังแบบ ไม่มีที่ติอะครับทุกคนรถมือสองคันนี้คือไม่มีที่ติจริงๆวางแก้วได้1จุดนะครับก่อนที่จะส่งมอบเราจะอบสปาเก็บงานให้เนียบกว่านี้แน่นอนบอกเลยว่าเอาออกไปนี่ ขับได้กันแบบยาวๆเลยนะครับไม่ต้องมีความกังวลใจในจุดไหนทั้งสิ้น สำหรับภายในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันบ้างสำหรับตัวเครื่องคันนี้ที่เราสตาร์ทให้ดูไปตอนต้นก็คือเสียงยังแบบ นิ่งๆกันอยู่เลยนะครับเราไปดูว่าจะเป็นของแท้เดิมจากโรงงานไหมไปครับเรามาต่อกันที่ตัวเครื่องสำหรับคันนี้บอกเลยว่าเสียงนิ่มๆนุ่มๆมากตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับเรามาดูโครงสร้างทางด้านซ้ายกันบ้างเรามาเริ่มกันที่คานหน้ากันนะครับโครงสร้างน็อตต่างๆซูมให้เห็นชัดๆเลยนะครับ อย่างที่เคยบอกไปเลยว่าจะไม่มีรอยบิ่นนะครับหรือรอยไขลายเม็ดอาร์ตต่างๆสีนะไม่มีด่างพร้อยลายเม็ดอาร์ตมาให้ครบเครื่องหมายมอก.นะครับมีมาให้ด้วย เรามาลองสังเกตไฟทางด้านหน้านะครับกิ๊บเกิบทุกอย่างมีมาให้ครบหมดนะครับตัวนี้จะเป็นไฟแท้ไฟเดิมนะครับเป็นของยี่ห้อโคยโตะนะครับทุกคนลองสังเกตยี่ห้อกันได้เลยทั้งสองฝั่งแน่นอนว่าเป็นของแท้เดิมจากโคยโตะที่บริษัทโตโยต้าเนี่ยเขา การันตีให้เลยนะครับ ตัวไฟยังเป็นตัวไฟเดิมนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าว ตัวคานด้านหน้ากิฟทุกจุดมีมาให้ครบแล้ว ไม่มีประสบอุบัติเหตุใหญ่นะ น้ำท่วมกอไม้ชนหนักกับสีไม่มีแน่นอน ถ้าคุณพี่คนไหนเอาไปแล้วเอาไปเช็คกับช่างได้เลยครับ ถ้าหากว่าเกิดมีกอไม้หรือว่ามีทุกอย่างที่น้องกล่าวไปข้างต้นขึ้นมา น้องบอกเลยว่าน้องการันตีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ตัวแบตต่างๆ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคันไหนเป็นตัวเก่าเราจะเปลี่ยนแบตให้ด้วย ของเหลวจุดแต้มต่างๆ ตามท่อนะครับ นี่แต้มมาจากโรงงานนะครับ เราไม่มีแต้มเพิ่มนะครับ เครื่องยนต์ยังใหม่อยู่เลยนะ ก่อนส่งมอบเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับ เปลี่ยนให้หมดทุกจุด เอาออกไปนี่ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะ รอเปลี่ยนรอบถัดไปได้เลยนะครับ เรามาดูไฟทางด้านขวากันบ้าง ไฟทางด้านขวาก็เป็นของแท้จากโคโตะเช่นกันนะครับ เป็นของแท้เดิมแน่นอน โครงสร้างทางด้านขวาน็อตเนิร์ดต่างๆ สีลูบไปนี่ไม่มีเม็ดสีติดขัดที่มือเลยนะ ลื่นๆนะครับ ตัวน็อตไม่มีด่างพร้อยนะครับ ไม่มีรอยบิ่น เช่นกันนะ สำหรับ ตัวนี้เรามี warranty ให้ด้วยนะครับ ใครที่เอารถออกไปเรามี warranty ให้ทั้งหมด 30 วันเลยนะ ถ้าเอารถออกไปรถมีการดับสตาร์ทไม่ติดนะ หรือว่าในกรณีใด ๆ ก็ตามนะครับ ที่เกิดจากรถเรา warranty ให้ 30 วันลูกค้าสามารถเอาเข้ามาเช็ค หรือว่าโทรหาบูได้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถผ่อนไม่เกิน 6,000 กว่าบาทสำหรับเจ้าคันนี้บอกเลยว่าฟังก์ชันครบแล้วนะครับ เอาไปขับนี่ตอบโจทย์กับราคาที่ผ่อนต่อเดือนมากๆ ใครสนใจสามารถโทรหาบูได้เลยนะครับ เบอร์ 085-834-0198 หรือทัก inbox เข้ามาหาบูได้นะครับ บูยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงแน่นอน ใครสนใจชอบคลิปนี้ หรือ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ น้องรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วคลิปหน้าจะเอาคันไหนที่ราคาโดนๆ มาให้ชมกัน ฝากกดติดตามแล้วก็รอดูคลิปหน้ากันได้เลยนะครับ วันนี้น้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ